สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีสิงห์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับในใน ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะก็ในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับการงานการเงินและความรักนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์นะครับผมในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับอ่ะขอดวงการงานนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับผม ของชาวราศีสิงห์นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมากพอสมควรเลยนะครับผมสิ่งเก่าๆหรือว่าความผิดพลาดในอดีตอัน มาค่อนข้างที่จะสร้างความปวดหัวมาให้ชาวราศีสิงห์มากพอสมควรเลยนะครับผมเรียกได้ว่าคุณไม่สามารถละจากสิ่งที่มันผิดพลาดไปได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบว่าโอ้โหปัญหาค่อนข้างจะลุมมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับจนคุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีนะครับผมค่อนข้างจะจมอยู่กับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับผมช่วงนี้การงานของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะสะดุดแล้วก็มีปัญหาเข้ามามากพอสมควรเลยนะครับจนคุณรู้สึกหนักอกหนักใจไม่รู้จะเอายังไงต่อดีนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ให้มันจบได้สักทีเรียกได้ว่าไม่จบงานสักทีนะครับผมมันเข้ามาแบบปัญหาซ้อนปัญหาเลยนะครับช่วงที่ ปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสมากสำหรับชาวราศีสิงห์เลยนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะคิดไปถึงวันคืนเก่าๆที่เคยประสบความสำเร็จเลยนะว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยอะไรต่างๆไม่ค่อยจะเป็นใจเอาซะเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่งานค้างเก่าไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะผมเรียกว่าเข้ามาประดังประเดกับชาวราศีสิงห์หนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะครับทำให้คุณไม่รู้จะเอายังไงเลยนะครับงานเก่าก็เคลียร์ไม่เสร็จงานใหม่ก็ชนมาอีกแล้วแล้วก็ค่อนข้างจะมาแบบว่ามีปัญหาไปทุกๆงานติดขัดไปทุกๆงานเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่หนักอกหนักใจมากสำหรับชาวราศีสิงห์เลยนะครับทำให้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะมีการเจรจาครั้งสำคัญเกิดขึ้นภายในกิจการการงานของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับลูกค้าเพื่อที่จะยืดดีลหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมจะเป็นช่วงที่คุณใช้ความพยายามอย่างหนักมากในการเจรจาในครั้งนี้นะครับผมหรือในบางคนอาจจะไปเจรจาเพื่ออ่าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าขอในทุนหรืออะไรต่างๆนานามาช่วยเหลือคุณก็เป็นไปได้นะผมจะเป็นช่วงที่คุณเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแต่คุณก็พยายามทุ่มเทมุมานะเอาซะมากๆนะผมกับการเจรจาในครั้งนี้นะผมว่ามันจะต้องออกมาดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนะครับผมพอผ่านช่วงต้นเดือนไปทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ reset นะครับผมคุณจะได้รับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจอกับปัญหาและไม่สามารถที่จะเคลียร์ให้มันเสร็จสักทีนะผมแต่สุดท้ายแล้วความทุ่มเทมุมานะอุตสาหะของคุณแล้วก็ความอดทนที่สู้ไม่ถอยบวกกับการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือคุณแต่ว่ามันก็มาจากการที่คุณสู้ไม่ถอยด้วยนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าดวงการงานของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอ่ะขอดวงการงานนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับ สำหรับดวงการงานของชาวราศีสิงห์นะครับผมคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ความเด็ดขาดในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ในบางคนอย่างที่บอกนะผมจะต้องมีการเจรจาหรือว่ามีการวิ่งเต้นหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับผมอาจจะต้องใช้วิธีที่ซิกแซกพลิกแพลงมากพอสมควรหรือว่าอาจจะต้องใช้เส้นใช้สายมากพอสมควรในการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีสีเทาๆก็เป็นไปได้ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามด้วยความเด็ดขาดที่คุณจัดการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดการแบบว่าตัดเลยแล้วผมไม่เอาเลยบอกว่าอะไรที่มันเสียเนื้อร้ายก็ตัดทิ้งไปแล้วผมจะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะผมแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การที่ผ่านไปด้วยดีสักเท่าไหร่อย่างที่บอกแล้วผมอาจจะเป็นลักษณะที่คุณจะต้องใช้การแบบว่าเฉือนเฉือนเฉือนเนื้อเฉือนหนังตัวเองหนักพอสมควรเช่นกันนะครับผมจะมีการสูญเสียแน่นอนเกิดขึ้นในกิจการการงานของคุณเพราะว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างจะสร้างความหนักอกหนักใจให้กับชาวราศีสิงห์มากพอสมควรเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้เหมือนกับ reset นะครับผมได้รับการเริ่มต้นใหม่นะครับผมส่วนหนึ่งมาจากความทุ่มเทแล้วก็พยายามสู้ไม่ถอยของคุณนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะมันจะผ่านไปได้ราบเรียบโดยไม่มีอะไรเสียไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณจะมีลักษณะของการที่จะต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็มีสิ่งที่คุณจะต้องสูญเสียเพื่อแลกมากับการคงอยู่ของ กิจการหรือว่าหน้าที่การงานของคุณอย่างแน่นอนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามคุณจะได้รับการเริ่มต้นใหม่นะครับผมได้รับการ reset ใหม่แล้วก็มีการพัฒนาการงานของคุณไปได้เป็นอย่างดีนะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแลกมาเช่นเดียวกันสำหรับการที่จะฝ่าวิกฤตในครั้งนี้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ อ่ะยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับผมขอให้คุณใช้ความทุ่มเทมุมานะของคุณผ่านมันไปได้อย่างที่ไพ่ทำนายด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือกับชาวราศีสิงห์อย่างที่ไพ่ทำนายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าทางชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะเจอหนักหนาสาหัสพอสมควรในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์กันบ้างดีกว่านะครับผมการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันนะมาดูการเงินบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับ ของชาวราศีสิงห์นะครับ ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับผมในเดือนกรกฎาคมในเดือนปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมการเงินของคุณไม่ได้แย่นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังมีบุญเก่าหรือว่าอาจจะมีลักษณะของการที่คุณจัดสรรการเงินได้เป็นอย่างดีพอสมควรนะครับผมทำให้ถึงแม้การงานของคุณเนี่ยจะมีปัญหามีเรื่องมีราวสารพัดสารเพแต่การเงินของคุณก็เข้ามาอย่างไม่ขาดมือเหมือนกันนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะลงทุนไว้มากกว่าหนึ่งช่องทางก็เป็นไปได้นะครับผมทำให้ถึงแม้การงานหน้าที่หลักของคุณเนี่ยจะเกิดปัญหาสารพัดสารเพเคลียร์ไม่ได้สักทีแต่การเงินของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าพอเข้าสู่ต้นเดือนกรกฎาคมเอาสัญญาณไม่ค่อยจะสู้ดีซะแล้วนะผมการเงินเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดและฝืดเคืองมากพอสมควรไม่ได้ลื่นไหลไปอย่างที่เคยนะผมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเกเริ่มจะเกหมดหน้าตักแล้วก็เป็นไปได้นะผมทำให้นะผมในบางคนเนี่ยอาจจะไปขอความช่วยเหลือคนขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งในเรื่องของการงานและการเงินเลยนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่อาจจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสถาบันการเงินมาช่วยเหลือทำให้คุณรอดพ้นในเรื่องของปัญหาที่มันเข้ามาในครั้งนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายชักหน้าไม่ถึงหลังมากพอสมควรเลยนะเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดเนื่องไหมครับทั้งการงานมันก็กระทบมาถึงการเงินเช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีลักษณะที่มีเงินสำรองในการใช้จ่ายมากพอสมควรนะครับผมเพียงแต่ว่าพอเข้าสู่กลางเดือนเนี่ยค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายแล้วก็มีลักษณะที่จะต้องหมุนชักหน้าไม่ถึงหลังมากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าการเงินของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงของคุณจะมีการเจรจาครั้งสำคัญกับผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะครับผมเพราะว่าจะมีทั้งตัวไฮโลฟานเนี่ยขึ้นมาทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมคุณจะมีความพยายามทุ่มเทแล้วก็มุมานะในการแก้ไขปัญหาจริงๆนะครับผมเพราะว่าขึ้นมาตัวของการงานก็ขึ้นมาเป็น Strong นะครับผมเป็น Strength นะครับผมตัวการเงินก็ขึ้นมาเป็นแปดเหรียญหมายถึงว่าคุณค่อนข้างจะทุ่มนะคุณทุ่มแบบสุดตัวแล้วคุณก็ใช้พระเดชพระคุณในการจัดการแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกันใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาขึ้นมาแทบจะหน้าเดียวกันเลยนะครับทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจอปัญหานะแต่ว่าคุณก็มีการเด็ดขาดแล้วก็มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาและคุณก็ทำมันได้เป็นอย่างดีบวกกับการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นความช่วยเหลือมาสักนิดสักหน่อยนะครับผมทำให้ถึงจะเจอปัญหาคุณก็จะผ่านมันไปได้เป็นอย่างดีนะผมขึ้นมาเนี่ยแทบจะอ่านเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสำหรับการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์เกิดปัญหาขึ้นและปัญหาเนี่ยค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควรและคุณก็ใช้การฝ่าทางตันในการที่จะไปเจรจาในการแก้ไขปัญหาคุณไม่หนีปัญหานะครับผมนั่นแหละครับผมทำให้ชาวราศีสิงห์สามารถผ่านมันไปได้นะผมไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็ตามคุณทุ่มเทแล้วก็สู้ไม่ถอยทำให้คุณจะมีการเห็นอกเห็นใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเจ้านายหรือแม้กระทั่งสถาบันการเงินเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือคุณทำให้คุณฝ่าวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะการที่สู้แล้วก็ไม่หนีปัญหานะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับจะทำให้คุณสามารถที่จะฝ่าวิกฤตฝ่าเรื่องฝ่าราวอะไรที่มันเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ได้นะครับสำหรับการงานและการเงินนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างดีกว่านะครับผมการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างจะปวดหัวเหมือนกันมาดูความรักกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะครับผมในช่วงปลายเดือนมิถุนาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับผมความรักของคุณเนี่ยจัดว่าค่อนข้างที่จะมองกันไปในอนาคตพอสมควรนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทะเลาะอะไรกันมากเลยนะครับผมจะเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างให้อิสระซึ่งกันและกันมากพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างที่จะปักธงมองไปในอนาคตร่วมกันนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าเออช่วงนี้ปัญหามันเข้ามาเยอะนะเธออย่าเพิ่งที่จะสร้างปัญหาหรือสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาซ้อนอีกนะครับผมอ่ะคุณกับคนรักเนี่ยค่อนข้างจะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับผมค่อนข้างที่จะลักษณะที่เหมือนกับเออช่วงนี้ปล่อยกับความสัมพันธ์มากพอสมควรนะครับผมค่อนข้างจะให้อิสระซึ่งกันและกันมากพอสมควรแล้วก็ต่างคนต่างมองในสิ่งที่สำคัญกว่านะครับผมเพราะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะเจอกับปัญหาที่เข้ามาทั้งการงานและการเงินนะครับผมทำให้คู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มาจ้ำจี้จ้ำไชอะไรกับคุณมากมายแล้วก็ค่อนข้างที่จะให้อิสระคุณเต็มที่แล้วก็ให้คุณไปแก้ปัญหาในการจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องการงานและการเงินมากพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าเป็นแรงใจให้คุณดีพอสมควรแล้วก็ไม่ได้มาตามจิกตามจู้จี้ตามอะไรงอแงคุณเลยนะครับในช่วงนี้นะผมให้อิสระเต็มที่เลยนะครับผมมันจะเป็นตัวของอ่าตัว The Fool นะครับขึ้นมาคู่กับตัวสามเหรียญนะครับผมแปลว่าค่อนข้างที่จะมองอนาคตหรือว่าวางแผนอะไรกันไปร่วมกัน แล้วก็ให้อิสระซึ่งกันและกันดีพอสมควรนะครับผมแล้วก็ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับผมลักษณะของคุณกับและคนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่แล้วผมเพราะอย่างที่บอกช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะเจอกับปัญหาหนักหนาสาหัสมากพอสมควรในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับผมทำให้คุณและคนรักของคุณเพราะว่าขึ้นมาทั้งตัว The Fool เลยนะครับแล้วก็มีทั้งตัวแปดเหรียญไอ้แปดไม้เท้ามากำกับนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่หรือว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้ทุ่มเทสมาธิกับเรื่องของการงานการเงินเต็มที่เลยนะแต่อย่างไรก็ตามคุณและคนรักของคุณก็ยังรักแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีอยู่นะครับผมค่อนข้างจะดูแลในทางจิตใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีในบางคนเนี่ยอาจจะมีการดูแลส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินด้วยก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าจะเป็นการที่คุณส่งเสริมเขาหรือเขาส่งเสริมส่งเสริมคุณก็ตามนะผมอ่ะช่วงนี้เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้อะไรครับไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ไม่ไม่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นเลยนะผมจะมีหน่อยก็คืออาจจะมีเวลาให้กันน้อยไปสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าน่าจะออกสมาธิไปทุ่มเทกับการงานการเงินเป็นหลักนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมความรักของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะมองกันในแง่ดีนะครับผมค่อนข้างที่จะสดใสเป็นดวงอาทิตย์เลยนะครับสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็มองกันไปในแง่ดี ซึ่งกันและกันมากพอสมควรสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมเกณฑ์ความรักจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถึงการงานและการเงินจะมีปัญหาเข้ามาแต่ว่าความรักก็ช่วยให้คุณผลักดันแล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมให้คุณทำให้คุณสามารถที่จะฝ่าฟันกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตได้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูดวงความรักกันต่อนะครับว่าไพ่ประกบของคุณจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมขอดวงความรักนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับผม สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์จะเป็นช่วงที่คุณปรับสมดุลกับความรักกันได้เป็นอย่างดีนะครับผมจะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะพูดจากับคนรักเนี่ยได้แทบทุกเรื่องนะครับผมเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ให้กันและกันด้วยก็เป็นไปได้ช่วงนี้คนรักค่อนข้างจะปล่อยนะครับผมค่อนข้างจะปล่อยว่าคุณอยากทำอะไรคุณทำไปเลยคุณไปจัดการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะครับผมฉันสามารถที่จะจัดการกับสมดุลในชีวิตของฉันเองได้นะครับผมอ่ะช่วงนี้คุณค่อนข้างจะปรับจูนกันได้เป็นอย่างดีค่อนข้างที่จะมีความใจเย็นซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณมีปัญหาอะไรซึ่งกันและกันเนี่ยคุณก็จะอ่าอะไรครับคืนดีกันได้อย่างรวดเร็วนะครับผมมีความอภัยให้กันและกันเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีความรักดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าคนรักของคุณเนี่ยทำตัวเป็นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนสำหรับคุณเลยนะครับเป็นได้ทั้งคนรักเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็ค่อนข้างจะใจเย็นซึ่งกันและกันไม่มีการสาดอารมณ์ใส่กันเลยนะครับความรักค่อนข้างจะผลักดันกันเป็นอย่างดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยจะกลัวอุปสรรคนะครับผมเรียกได้ว่าเจออุปสรรคอะไรเข้ามากลับมาบ้านก็หายเหนื่อยนะครับผมมีคนรักเนี่ยเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องและก็เป็นได้คนรักทั้งคนรักของคุณทำให้ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะปรับสมดุลกับความรักกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวโสดจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับชาวโสดนะครับผมในเดือนอ่าในปลายเดือนมิถุนาก่อนจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับผมคุณค่อนข้างที่จะเปิดตัวเองมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมค่อนข้างจะเหมือนกับพร้อมที่จะอ่ามีใครเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกับมองพิจารณากับความรักมากพอสมควรนะครับแล้วก็เหมือนกับช่วงนี้ค่อนข้างจะเปิดนะค่อนข้างจะแบบว่ามีเพื่อนฝูงเยอะแยะแล้วก็เหมือนกับเฮฮาได้เต็มที่เลยนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าใครคุยกับคุณในช่วงนี้พร้อมนะครับผมพร้อมพร้อมที่จะโฟกัสกับใครบางสักคนหนึ่งนะครับผมคุณไม่ปิดตัวเองเลยนะครับค่อนข้างที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเปิดรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิตเลยนะครับผมว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงความรักค่อนข้างจะเปิดแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะคุยกับคนเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนเอาด้วยซ้ำนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าชีวิตช่วงนี้อิสระเต็มที่แล้วผมแล้วก็ค่อนข้างจะมีความสุขกับชีวิตที่บอกว่าสามารถที่จะคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นได้เต็มที่เลยนะครับผมมีความสุขกับชีวิตโสดมากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับผมเป็นช่วงที่คุณอยู่ไม่ค่อยจะติดที่แล้วผมเป็นช่วงที่คุณแบบว่าอยากจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นมีเพื่อนฝูงเยอะแยะไปหมดนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เป็นสายปาร์ตี้แล้วผมสายสนุกสนานนะผมเจอใครใครก็อาจจะหลงเสน่ห์คุณได้ง่ายๆนะผมเพราะว่าคุณค่อนข้างจะมีความอารมณ์ดีค่อนข้างจะร่าเริงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะมองคนในแง่ดีเอาซะด้วยนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบรักแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยนะผมจะมาแบบปุบปับกระทันหันเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมอาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่มีฐานะมากกว่าคุณนะครับผมเข้ามาในชีวิตแล้วก็เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวหลังจากที่คุณเฮฮาสนุกสนานมาเต็มที่นึกออกไหมครับเป็น The Fool แล้วก็มีความสุขกับชีวิตโสดนะครับผมแต่ว่าคุณจะไปพบกับใครบางคนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตของคุณนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะครับผมมีฐานะค่อนข้างจะดีเอาซะด้วยนะครับผมเข้ามาแบบฉุกฉุกเฉินเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันจะตั้งตัวเลยนะครับประมาณสักต้นเดือนกรกฎาคมเลยนะครับผมจะมาแบบว่าเซอร์ไพรส์คุณเลยนะจะมาแบบเฮ้ยคนคนนี้ทำไมถูกใจคุณจังเลยแล้วก็เป็นสายอบอุ่นสายดูแลเลยนะครับผมจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมประมาณสักต้นเดือนกรกฎาคมนะครับผมจะทำให้คุณที่กำลังสุขสุขโสดๆอยู่นะครับผมกำลังแบบว่าเฮฮาลันลากับชีวิตเนี่ยสะดุดเลยนะผมสะดุดรักเลยนะผมแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมาเริ่มต้นกับคุยกับคุณเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนนะครับผมค่อยๆเข้ามานะผมแต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเคมีจะเข้ากับคุณได้เป็นอย่างดีเอาซะด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคุยกับคุณได้ได้ได้แทบจะทุกเรื่องนะผมเป็นให้คุณได้แทบจะทุกอย่างนะผมแล้วก็จะเป็นคนที่ใจเย็นนะครับผมจะเป็นคนที่ใจเย็นจะเป็นคนที่สุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆนะผมเพราะไพ่ของเขาเนี่ยมีทั้ง King of Pentacles แล้วก็มีทั้งตัว Temperance นะครับผมอาจจะเป็นคนในแดนไกลมาด้วยก็เป็นไปได้เพราะว่ามี Temperance ขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเขานะครับผมจะเป็นคนที่มาทำให้คุณสดใสกับชีวิตรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าเกณฑ์ความรักค่อนข้างจะรุ่งโรจน์มากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์จากความรักเลยนะครับหลังจากที่มีความสุขกับชีวิตโสดมาสักระยะหนึ่งนะครับผมคนคนนี้จะมาเป็นทุกอย่างให้กับคุณได้เลยนะครับผมแล้วก็ อะไรบางคนอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองด้วยก็เป็นไปได้เพราะว่าท่าทางจะเป็นคนที่ฐานะค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมาจากแดนไกลด้วยก็เป็นไปได้อ่ะดวงความรักของชาวราศีสิงห์จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีสิงห์เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ